ไปอีกแล้วครับวันนี้ครับ แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปดครับ เอาขึ้นรถขนส่งไปส่งลูกค้านะครับเนาะ รถคันนี้อยู่บ้าน นางามนะครับ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ โซนขอนแก่นครับเมื่อไหร่ พี่น้องสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์ไปใช้งานนะครับติดต่อผมได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สามนะครับ หรือว่าพี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเบอร์โทรเซลล์ให้นะครับ อันนี้แผนกติดสติกเกอร์นะครับเนี่ยเสี่ยวสติกเกอร์สติกเกอร์มาติดรถครับ <laughs> นี่ครับเอาสติกเกอร์มาติดรถครับช่างรวย โอเค เอาที่ไหนเอาลงไปเนาะ ขับขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาให้มันสุดเนาะ สิบล้อเด้อแลนมาอยู่ไหน บ่ไป โอเค